สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวตัวกลมพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ครอบครัวตัวกลมมีเมนูกับแกล้มมานำเสนอครับ นี่ครับ ด้วงสาคู วันนี้เราจะมาทำด้วงสาคูทอด ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นด้วงที่ฟรีซมาแล้วไม่ใช่ ด้วงสดๆเราก็มา ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำมาต้มกับน้ำเปล่าก่อนนะครับ ต้มให้น้ำเดือดเลยนะครับ เราจะใส่ใบเตยเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม หลังจากที่น้ำเดือด เราก็จะตักไปพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ พอตัวด้วงเย็นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาตัด ปากด้วงออกนะครับ นี่ครับ ปากด้วงแข็งๆเราตัดออกเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเราเอาไปทอด ตัวด้วงจะได้ไม่แตกนะครับ ถ้าเราไม่ตัดปากมันรับรองตัวมันระเบิดแน่นอน โอเคครับ ขอตัดปากแป๊บนึง หลังจากที่เราตัดปากด้วงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำลงไปทอดในน้ำมันเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย ขั้นตอนนี้จะเป็นการทอด รีดน้ำออกจากตัวด้วงนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับอย่าใช้ไฟแรง ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จน น้ำขาวๆออกมาจากตัวด้วง ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าพอดีหรือไม่พอดี วิธีดูง่ายๆนะครับ ให้ตักขึ้นมา สังเกต ถ้าตัวแฟบลงก็คือใช้ได้แล้วนะครับ เราตักขึ้นมาดู ถ้าตัวหนอนแฟบลงก็คือใช้ได้แล้วครับ นี่เราจะ ทอดต่อไปอีกสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเหมือนกับการไล่น้ำออกจากตัวหนอนให้หมดนะครับ น่าจะได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็ ตักขึ้นมาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ จะสังเกตว่า น้ำมันมันจะขุ่น น้ำมันนี้เราก็ทิ้งไปเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อย แล้วนี้ต้องใช้ไฟแรงนะครับ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับค่อยใส่ด้วงลงไป รอให้น้ำมันร้อนจัดๆนะครับแล้วก็ใส่ด้วงลงไป แล้วก็ยีให้ทั่วนะครับ ด้วงจะได้ไม่อมน้ำมัน ใส่ใบเตยลงไปด้วย ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนรู้สึกว่ามันกรอบนะครับเสียงมันกระทบกันกรอบแล้ว เราก็ ตักขึ้น พักไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เสียงกรอบนะครับแสดงว่าได้ที่แล้ว วิธีทานนะครับเราก็จะโรยพริกไทยป่นลงไป แล้วก็ ใส่ซอส แม็กกี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ อร่อยมากครับ รสชาติมันๆนะครับผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน แต่ อร่อยมาก นี่ก็คือเมนูไว้เป็นกับแกล้มช่วงปีใหม่ได้อีกเมนูหนึ่งนะครับลองไปทำดูนะครับด้วง สาคูหรือด้วงมะพร้าวนะครับ ทอดกรอบ อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ